นะครับเราก็ต้องมาพูดถึงกันหน่อยนะครับเพราะว่าเหมือนที่หลายๆคนรู้กันนะครับเราไม่ใช่สี่คูณสี่ภาคทฤษฎีอย่างเดียวเรามีภาคปฏิบัติด้วยแน่นอนทดสอบใช้งานจากผู้ใช้จริงรีวิวจริงมาถึงจุดจริงๆก็จะมีรถที่นำมาทดสอบ นะครับรถที่นำมาทดสอบ สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้ออกนอกสถานที่กับส.ศักดานะครับมาพิชิตนะครับมาพิชิต เนินหกร้อย นะครับเนินหกร้อยเป็น พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับตามขาวที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่ทหารเขาตรวจการอยู่นะครับก็จะเป็นพื้นที่ของ กัมพูชานะครับอยู่ที่ น้ำยืนนะครับอยู่ที่น้ำยืนอุบลราชธานีแน่นอนนะครับเราก็ต้องมาพูดถึงกันหน่อยนะครับเพราะว่าเหมือนที่หลายๆคนรู้กันนะครับเราไม่ใช่สี่คูณสี่ภาคทฤษฎีอย่างเดียวเรามีภาคปฏิบัติด้วยแน่นอนเรามาอยู่ที่เนินหกร้อยนะครับเราก็จะมีรถที่นำมาทดสอบ นะครับรถที่นำมาทดสอบ อย่างตัวนี้นะครับแน่นอนผมไม่ห่วงเลยนะครับเขาคือ King of Off Road อย่างแท้จริงนะครับสำหรับแปดสิบนะครับวางคานเขาลุยคือเนินหกร้อยเนี่ยขนมสำหรับเขาเลยแต่สำหรับรุ่นอื่นๆเนี่ย บอกเลยว่าก็ถือว่าเป็นงานที่ อีกระดับหนึ่งนะครับซึ่ง คันที่ผมขายประจำยังไม่ได้มาทดสอบกันสักทีนะครับ Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับซึ่งหรือว่า สองจุดแปดสี่คูณสี่ อันนี้เป็น เกียร์เดิม เครื่องเดิมนะครับยังไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไม่มีการไปจูนอะไรเพียงแต่ว่าติดอาวุธมานะครับติดอาวุธมาเหมือนที่เคย ไล่ไปในคลิปก่อนนะครับว่าเป็นรถที่พร้อมลุยพร้อมใช้นะครับมีอาวุธให้มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ นะครับนะก็จะมีไหนอ่ะมีกันคือชุดแต่งส่วนใหญ่เป็น Iron Man นะครับเป็นของ Iron Man อยู่แล้วนะครับคือเราเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยแล้วเราก็มาลองใช้จริงให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นว่า Fortuner เราแต่งมาแบบนี้ลุยได้จริงใช้ได้จริง นะกันชนหน้า Iron Man นะครับไฟตัดหมอก Iron Man วิน Iron Man นะครับนี่ใส่ไซส์เรียวมาด้วย snorkel Safari เต็นท์ Iron Man นะครับ นี่ก็หมดไป โอ้โหเหยียบแสนแล้วนะครับเกือบแสนแล้วนะผมเคยบอกไปในคลิปแล้วแต่ว่าผมจะมาเล่าให้ฟังว่ารถที่ยกมาสองนิ้วกำลังดิบกำลังดีนะครับกำลังดิบกำลังดียกมาสองนิ้วใส่ บี เอฟ มานะครับใส่ บี เอฟ มานะครับ เอามาลุยเห็นเห็นกับจะ คือด้วยความที่ Fortuner สองจุดแปด คือผมไม่ห่วงคือแรงบิดแรงม้าเขาได้อยู่แล้วนะครับแรงบิดแรงม้าเขาได้อยู่แล้วคือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าในตัวนี้ นะครับบิดบิดประมาณ สี่ร้อยนะครับบิดประมาณ สามถึงสี่ร้อย สบายๆแต่ว่าด้วยความที่เขาไม่ได้ใส่แบบ แบบอ่า diff lock มาเลยเหมือนกับ Revo ไง นะครับเป็นจะเป็นลักษณะของ เอ ที อาร์ ซี นะครับพอมาลุยจริงๆก็จะมีมีฟรีทิ้งบ้าง นะครับแต่ก็ผ่านมาได้นะครับขึ้นเนินเนินหกร้อยมาได้นี่แหละ สบายๆแต่งมาให้เป็นแสนนะครับแต่งมาให้เป็นแสนขายอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขับขี่โดยผมเองผมจะมีคลิปตอนขึ้นตอนลงไปฝากนะครับแต่ว่าผมมาอยู่เห็นบรรยากาศแล้วมันสวยดีนะครับอยู่บริเวณ ชายแดนเลยนะครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นอีกประเทศเพื่อนบ้านนะครับแน่นอนตัวนี้ คือตัวโดยพื้นฐานเดิมๆของเขาเนี่ย ทาง ทางออฟรถแค่เนินหกร้อยเนี่ยคือขนมสำหรับเขาเลยนะวิ่งมาเหมือนกับ นั่งนิ่งเหมือนรถลิมูซีน ประมาณนั้นแหละไม่มีแบบไม่มีสะทกสะท้านเลยทั้งที่ทางนี่โอ้ยังโหดเลยขับมาแบบ คือแบบเขาเป็นรถเที่ยวป่าอยู่แล้วนะครับสำหรับ แปดสิบ นะเป็นรถที่วางคานมาแล้วก็คันนี้ไปติดอาวุธมาครบเลยนะนะครับนะ diff lock เออไม่ใช่ใส่ air rocker มาเพิ่ม นะแล้วก็ อาวุธครบมือมากนะครับอาวุธช่วยทั้งอาวุธช่วยเหลือ นะครับ winch นะครับ winch สปอตไลท์กันชน นะครับคือ สามารถที่จะแบบ ช่วยช่วยเพื่อนได้ นะครับช่วยเพื่อนได้ คันนี้แต่งหมดโอ้โหน่าจะ หลายแสนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยชุดยกนะครับชุดยก นะครับแม็กยางกันชน winch สปอตไลท์ snorkel awning rack หลังคาเต็นท์หลังคา นะครับเฉพาะ air rocker นี่ก็เกือบแสนละใช่แล้วคันนี้ผ่านสบายมาก เป็น เป็นเจ้าแห่งออฟโรดอย่างแท้จริงนะใครอยากมาวัดกับ แปดสิบ นี่มาลองได้เลยนะครับขับเดี๋ยวมีคลิปฝากขับเหมือนไม่มีอะไรเหมือนทางปกติเลยนะครับเหมือนทาง on-road ปกติเลยนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับขายไปด้วยนะชมบรรยากาศไปด้วยขายไปด้วย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฝาก เอฟ ซี เลยอันนี้คือทดสอบให้ผ่านพร้อมลุยแล้วก็อันนี้เป็นน้องใหม่แห่งวงการเลยจริงๆก็ ไม่อยากจะเอามาลุยเท่าไหร่นะ <laughs> ใหม่มากนะมันรถป้ายแดงเลยคันนี้นะครับเพราะว่าเป็น Chevrolet Colorado ตัวสุดท้ายก่อนที่จะมีการ อ่าไม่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 ขายนะไม่ใช่ไม่ผลิตใช่ไหม อ่าหยุดหยุดขายหยุดขายในเมืองไทยก็จะเป็นเนี่ย Storm สี่คูณสี่นะ Storm สี่คูณสี่ High Country นะครับ High Country สี่คูณสี่ Auto Four อ่าก็เป็นเครื่องเกียร์เดิมเหมือนกันนะครับ สองจุดห้า ดีเซลเทอร์โบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ม้า ก็จะมีติดอาวุธมาเพราะว่าไม่ได้ว่าจะไปช่วยใครหรอก นะครับไว้เขาไว้ให้เขาช่วย <laughs> ติด winch ซ่อนมาใน winch เชือก winch winch ซ่อนมาของ ที จี เอ็ม นะครับ snorkel อ่า สปอตไลท์ awning เต้นหลังคามาเหมือนกันนะครับใส่กระบะลอยสไตล์แบบออสเตรเลียมาของ Iron Man นะครับคันนี้ แต่งดูเหมือนเรียบๆแต่หมดเยอะกว่า Fortuner นะ นะครับเพราะว่าอุปกรณ์อย่างเฉพาะกระบะลอยนำเข้าจากออสเตรเลียนี่ก็หลายตังค์แล้วนะครับหมดไปหลายแสนเหมือนกันนะครับก็ ผ่านมาได้ระดับหนึ่งนะครับผ่านมาได้ระดับระดับหนึ่ง นะครับอาจจะไม่ได้ฉลุยแบบเหมือนกับพวกคานแข็งเขานะรถวางคานเขา แต่ก็พิชิตมาได้สบายๆนะครับ ผมมีคลิปตอนขึ้นและตอนลงให้ได้ได้ดูกันแบบคือเราไม่ต้องไปอ่านตำรานะครับเรามาพิสูจน์ ความจริงกัน ว่ารถของเราสามารถไป ได้จริงหรือเปล่า นะครับไปได้จริงแล้วมาถึงจุดพิชิตได้จริงหรือเปล่าก็เลยมาถ่ายคลิปฝากคันนี้ขายอยู่เจ็ดเก้าเก้ารวมของแต่งไม่ถอดละนะครับ เป็นเป็นเป็น limited เป็น rare item ไปแล้วจะบอกว่าไปซื้อป้ายแดงก็ก็ไม่น่าจะมีละไม่มีแล้วต้องยกเว้นต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศแพงกว่าเดิมอีก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และก็ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับครบทั้งสามเวอร์ชัน นะครับฝากทีมออฟโรดนะครับแล้วก็ฝาก ลูกค้านะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ฝากติดตามนะครับใครสนใจอยากจะได้รถออฟโรดรถ สี่คูณสี่ นะครับทดสอบใช้งานจากผู้ใช้จริงรีวิวจริงมาถึงจุดจริงๆนะครับสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับส.ศักดาจุดพิกัดยืนที่ เนินหกร้อยต้องขอลา เอฟ ซี ไปก่อนสวัสดีครับ